คืนหนึ่ง ประเทศในอเมริกาเหนือ ส่งกองกำลังพิเศษเข้าไปในประเทศอเมริกาใต้ เป้าหมายไม่ใช่กองทัพ แต่คือผู้นำประเทศ เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มจากสงคราม แต่มันเริ่มจากการเลือกตั้ง จุดเริ่มดราม่าชุดใหญ่ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ Venezuela จัดการเลือกตั้งประธานาธิบดี ผลอย่างเป็นทางการประกาศว่า นิโคลัส มาดูโร ชนะการเลือกตั้งอีกสมัย แต่ในเวลาเดียวกัน Exit Poll หลายสำนัก กลับชี้ว่า ฝ่ายค้านได้คะแนนนำ สิ่งที่ทำให้คนตั้งคำถามมากที่สุดคือ รัฐบาลไม่เปิดเผยผลคะแนนดิบ และระบบรายงานผลถูกปิด จากจุดนี้ ความไม่เชื่อใจเริ่มก่อตัว สองคนประกาศชนะ ประเทศเดือด ฝ่ายค้านออกมาประกาศว่า ผู้ชนะตัวจริงคือ เอ็ดมุนโด กอนซาเลส Venezuela จึงกลายเป็นประเทศที่มีประธานาธิบดีสองคนในเวลาเดียวกัน ประชาชนออกมาประท้วงทั่วประเทศ เคาะกระทะ แสดงความไม่พอใจ รัฐบาลตอบโต้ด้วยการสลายการชุมนุม มีผู้เสียชีวิตและผู้ถูกจับกุมนับพันคน ประเทศเริ่มเดือด อเมริกาและพันธมิตรเริ่มกดดัน เมื่อ Venezuela ตัดสินกันเองไม่ได้ โลกภายนอกเริ่มเข้ามา สหรัฐและชาติพันธมิตรออกแถลงการณ์ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง เรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างอิสระ และส่งสัญญาณชัดเจนว่า ถ้าการเลือกตั้งไม่โปร่งใส มาตรการกดดันจะตามมา คลายเกลียวแบบมีเงื่อนไข รัฐบาลมาดูโรเริ่มทยอยปล่อยนักโทษการเมืองและผู้ชุมนุมบางส่วน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพูดคือ การยอมรับว่ามีการโกงการเลือกตั้ง นี่ไม่ใช่การสำนึกผิด แต่คือการซื้อเวลา คว่ำบาตรน้ำมันและการเงิน เมื่อคำเตือนไม่ได้ผล สหรัฐเลือกใช้เครื่องมือที่รุนแรงกว่าการคว่ำบาตร เป้าหมายคือ น้ำมัน หัวใจของเศรษฐกิจ Venezuela รายได้รัฐหายไป เงินเข้าไม่ได้ ระบบการเงินเริ่มชะงัก และคนที่ได้รับผลกระทบก่อน ไม่ใช่ผู้นำ แต่คือประชาชน วิกฤตยืดเยื้อ คนหนีออกนอกประเทศ เงินเฟ้อพุ่งสูง อาหารขาดแคลน ยาเริ่มหาย ชาว Venezuela หลายล้านคนเลือกหนีออกจากประเทศ อยู่ต่อก็ไม่เห็นอนาคต หนีออกไปก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ วิกฤตนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ Venezuela แต่มันลุกลามทั้งภูมิภาค กองทัพสหรัฐขยับเข้าใกล้ จากแรงกดดันทางเศรษฐกิจ สู่การขยับทางทหาร สหรัฐส่งเรือรบและเครื่องบินเข้าสู่ทะเลแคริบเบียน ใกล้ชายฝั่ง Venezuela อ้างภารกิจปราบยาเสพติด และคุ้มครองเส้นทางเดินเรือ แต่ทุกฝ่ายรู้ดีว่า นี่คือสัญญาณเตือนขั้นสุดท้าย Venezuela ขู่ใช้สงครามกองโจร Venezuela รู้ดีว่าสู้กับสหรัฐโดยตรง แทบไม่มีทางชนะ ทางเลือกเดียวที่เหลือคือสงครามกองโจร รัฐบาลปลุกวาทกรรม ปกป้องการปฏิวัติโบลิวา เพื่อบอกประชาชนว่า นี่คือการปกป้องชาติ ไม่ใช่การปกป้องอำนาจ การทูตแข่งกับเสียงปืน ขณะที่เรือรบเคลื่อนเข้าใกล้ ห้องประชุมระหว่างประเทศก็ร้อนตามไปด้วย บราซิล และบางประเทศในละตินอเมริกา พยายามเสนอตัวเป็นคนกลาง องค์การสหประชาชาติเตือนว่าความขัดแย้งนี้เสี่ยงลุกลาม แต่ในโลกความจริง การทูตมักเดินช้ากว่าอาวุธ จุดแตกหัก คืนหนึ่ง ไฟในหลายเมืองของ Venezuela ดับลงพร้อมกัน ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่คือการตั้งใจ หน่วยรบพิเศษของสหรัฐเคลื่อนปฏิบัติการในเวลาเดียวกัน เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว นิโคลัส มาดูโร ปฏิบัติการจบลงในคืนเดียว และโลกตื่นขึ้นมาพร้อมคำถามใหญ่ ใครกันแน่ มีสิทธิ์ตัดสินผู้นำของอีกประเทศ
ถ้าคุณชอบดราม่าแบบวิเคราะห์ ไม่ใช่แค่เล่าข่าวผ่านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DramaInsightTH ไว้ด้วยนะคะ อยากฟังดราม่าเรื่องไหนต่อ คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า